เช้านี้เจอเงาะสวยก็เลยซื้อให้เจไดไปหนึ่งกิโล ส่วนเจไดนั้นเข้าเซเว่นค่ะ วันนี้ใส่สีม่วงอีกแล้ว เพราะว่าที่โรงเรียนมีจัดกีฬาสีวันนี้นะคะ แม่ก็ลาพักร้อนไปด้วยเหมือนกัน เจไดเข้าเซเว่นซื้อขนมฝากเพื่อนค่ะ ถึงโรงเรียนแต่เช้าเลยนะคะ มาถึงก็เจอเพื่อนห้องเดียวกันเลย มาถึงก็เล่นกันชวนกันไปซื้อขนม เพื่อนขึ้นห้องกันไปหมดแล้ว แต่สองคนนี้ก็ยังเล่นลอยอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นห้องสักที และเพื่อนเจไดก็กินไอติมแต่เช้าเลย แล้วก็วิ่งเล่นกันไปวิ่งเล่นกันมา แล้วก็ชวนแม่ไปซื้อผลไม้มากินนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า กำลังจะมีเดินขบวนพาเหรดนะคะ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยค่ะ แต่ละสีก็จะมีตัวแทนเพื่อที่จะมาเดิน สีแรกจะเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียว ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้า สีสุดท้ายก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เด็กเดินขบวนกันน่ารักมาก
ต่อไปก็จะเป็นสี amethyst เสร็จแล้วก็ตามด้วยสีอะไรครับแม่
อ้าวแม่จะรู้ไหมเล่า สีอะไรอะ
อันนี้คือสี สีเหลืองใช่ไหมครับ
สีม่วง
อืมสีม่วง amethyst เสร็จแล้วก็ตามด้วยสี สี สี สี
แม่ก็จำไม่ได้สีอะไรอะ อ่ะเราดูเราสีเขียว
สีเขียวครับ เอ็ม emerald
อ้าวเหรอเรียก emerald เหรอ
ครับ
อ่า สีต่อไปสีอะไรคะ
สี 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 สี
โอ้โหสีนานจังเลย เมื่อไหร่จะรู้ สีอะไรเนี่ยอ๋อก็ยังสีเขียวอยู่ นี่ไงเขาเดินเป็นขบวน โอ้โห แต่งตัวกันเท่มากๆ ต่อไปสีอะไร
ต่อไปก็จะเป็น sapphire
สีฟ้า
เนี่ยก็เดินพาเหรด
อ่า
marching นะครับ
โอ้อลังการมาก ทำไมเจไดไม่ได้เดินครับ
สีสุดท้ายคือสี gold
สีเหลืองใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ดูคนเยอะมาก
เขาเลือกเขาเลือกคัดแค่แค่ตัวแทน
อ๋อ มีแค่ตัวแทนไปเดินใช่ไหมครับ
นี่สี gold
โอ้ เจได เจไดที่ไม่ได้เดินเพราะว่าเจไดเป็นนักกีฬาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ให้เก็บตัวนักกีฬานะคะ ส่วนนักกีฬานี้มีแต่อลังการอลังการกันหมดเลย
ไปพัก ก่อนเอาแรง
อ๋อ นักกีฬาต้องพักเอาแรงนะคะ จะไม่ได้เดินขบวนเพราะว่าวันนี้เจไดเป็นนักกีฬานะคะ เป็นนักกีฬาอะไรนะ ชักเขยอดูเด็กน่ารักมาก แต่ละคน ยิ่งเด็กผู้หญิงนะคะ เวลาแต่งตัวมา โอ้โห ดูสิคะ น่ารักสวยๆกันทั้งนั้นเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะมาก มีทั้งผู้ปกครอง มีทั้งนักเรียนนะคะ แม่หิวข้าวก็เลยแวะมาซื้อข้าวซะหน่อยนี้ สี่สิบบาท ส่วนนี้ก็หิวเหมือนกันค่ะ อันนี้กินอะไรอยู่ลูก
นั่นก็จะเป็นเบคอนลมควัน
อ๋อ เบคอนลมควัน อันนี้จะเป็นการแสดงของแต่ละสีนะคะ ก็จะมีตัวแทนแล้วก็
อินเดียครับ
อ่า เป็นธีมอินเดียใช่ไหมคะ
จริงๆไม่รู้หรอกว่าคือเบคอนลมควันอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
อ๋อเนาะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละสีออกมาทำกิจกรรมกันน่ารักมาก และผู้ปกครองก็เยอะมาก ส่งเสียงดังกันสุดยอดไปเลยค่ะ เด็กๆออกมาทำการแสดงได้สุดยอดมากพร้อมเพรียงสนุก ครึกครื้นสุดๆไปเลย วันนี้จัดเต็มมากเลยค่ะที่โรงเรียน โชคดีอีกอย่างนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนเลย แล้วก็ไม่มีแดด ตอนนี้เจไดกำลังจะลงแข่งชักเขย่อแล้วค่ะ นี่นักกีฬาเดินมาสีม่วงแข่งกับสีอะไรนะ สีเหลือง
อันนี้สี เอ็ม ไอ ที ก็จะแข่งกับสีเกิร์ลนะครับ สาม สอง หนึ่งรอฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ นี่ไปแล้วครับ โอ้โห สีม่วงแพ้ครับครั้งนี้
อ้าว
ได้ได้เหรียญอะไรนะ เหรียญเงิน แต่ไม่ได้เหรียญทองแดง
แล้วเสียใจไหม
จริงครับ ก็เสียใจ ว่า จริงๆก็ว่าแบบสีเกิร์ลว่า ขอให้เชือกขาดใส่หน้า
นี่ก็แข่งรอบสองแล้ว
เพราะ
รอบแรกก็แพ้ไป มาแข่งรอบสองนะคะ มาดูว่าจะชนะไหม
ก็แพ้เหมือนเดิม
เออ ทำไมแพ้ ทำไมไม่ดึงแรงๆ แข่งเซตแรกไป แพ้ก็จะน้อยๆหน่อยนิดนึงนะคะ พอมารอบที่สองก็ แพ้อีกอยู่ดีค่ะ ดูหน้าสิคะ เริ่มจะไม่จอยแล้ว โอ้โห ขนาดได้เหรียญนะเนี่ย ดูหน้าตาบึ้งตึงมาก พอออกจากสนามมา ก็มาเจอ teacher ต่างชาตินะคะ ก็มายืนคุย คุยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้รู้เรื่องหรือเปล่า ไปยืนคุยนะ นี่ก็ใกล้จะกลับนะคะ เดินออกมา เจอ เจอน้ำตกละอองน้ำที่หน้าโรงเรียนนะคะ บอกแม่ว่าขอถ่ายรูปหน่อยแม่ อยากถ่ายรูปอ่ะ แล้วก็มาเจอเพื่อนต่ออีก โอ้โห กอดคอกันไปแล้ว ลูกไปเล่นกับเพื่อนแม่ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ มานั่งพักก่อน เหนื่อยเหลือเกิน อ่า นี่มากันอีกแล้ว คุยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ เล่นเหนื่อยก็หิวแล้วค่ะ แต่ดีที่โรงเรียนให้การ์ดเพื่อที่จะมาแลกไอติมนะคะ ได้กินไอติมอารมณ์ดีแล้วค่ะ แล้วแม่ก็จะพากลับบ้านแล้วค่ะ แต่ต้องไปเอาการ์ดขอนำนักเรียนออกก่อนเลิกเรียนนะคะ แล้วเราก็กลับกันแล้ว